ครับ วันนี้คือการคัดเลือกตัว หรือตัดตัว ทีมชาติอังกฤษเพื่อที่จะ ไปเตะฟุตบอลโลก นะครับ โดยคนไทย นะ โดยคนไทย แต่มาเป็นเขยไทยสกลนคร เฟซบุ๊กศักดิ์ธานีอดีตธานีจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ บอกแม้กระทั่งบริษัทดีแท็กนะ ที่ผมใช้ ข้อมูลผมต้องเปิดเผย ขออนุญาตเลยนิดนึงแต่ต้องเป็นข้อมูลส่วนตัว ส่วนบุคคล ไปไล่ดูดีนะครับมี เขาเรียกว่ามี account เป็นของตัวเองมีไอคอน ควบคุมด้วยตัวเอง เรียนจบมาโดยตรง แล้วก็เล่นกีฬามาเยอะหลักฐานมีหมดนะครับ จำไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำมามั่วๆนะ เมื่อมีการเอาอะไรบางอย่างมาทิ้งไว้หน้าบ้านผม ก็ด้วยตัวผมเองนี่แหละ ตู้เติมตังค์ ผมถีบเลยนะนะ จากการที่มันมีตัวยิงบาร์โค้ดเหมือนกับบริษัทแมคโครสกลนคร นะแล้วผมจะไม่พูดมากนะนะจำไว้นะครับ ถ้าใครมีตัวนี้ยกเลิกไปซะ ขออนุญาตเพิ่นซะยกเลิกไปซะ มันวุ่นวาย นะ มันวุ่นวายเพราะว่าตัวยิงบาร์โค้ด มันเหมือนกับบริษัทแมคโคร และทีนี้เวลาเพิ่นยัดอะไรเข้าไปดีๆดูดีๆนะครับ คนที่ผลิตบาร์โค้ดขึ้นมา ผมเรียนมาเรียบร้อยแล้วเลย นะจำไว้นะครับนะ ยกเลิกไปซะ แล้วก็บอกเพื่อนไม่เอาให้มาเอาตู้ซะ ตู้เติมตังค์น่ะอย่าไปใช้ตัวยิงบาร์โค้ดนะนะ เข้าใจหรือเปล่านะจะโกหกยังไงก็โกหกได้ เวลาคุณจิ้มลงไปก็เหมือนเดิม นะ จำไว้นะครับนะ ไอ้คนไหนเรียกตัว ต้าใช่ไหม น้ำชวนผมไปเตะผมยังไม่เตะเลยครับสนาม ผมรู้แล้ว นี่เตะสนามนี้เนี่ยสกลนครผมยังไม่ไปเตะด้วย กลัวกลัวมีเรื่อง เข้าใจหรือเปล่าเตะกับเด็กน้อยบ้านนอก เอาจริงๆนะเลย เตะที่สกลนครเนี่ยสนามนี้เนี่ยผมไม่เคยไปเหยียบเฉยๆแล้วเนี่ยหญ้าเทียมเนี่ย อันนี้ดูตอนที่ผมไปเหยียบหญ้าเทียมอยู่ที่อุดรธานีนะ ไอ้ที่งานทุ่งศรีเมืองนั่นแหละ ผมไปเหยียบเล่นแล้วนี่นี่เหลือหญ้าเทียม อยู่งานทุ่งลูก เราไม่เตะมีเรื่องทันทีเลย โดนเสียบนิดเสียบหน่อยไม่ได้แล้วนะ เห็นไหมแต่ละคน เด็กน้อยมันนอกเนาะ นะเวลาเล่นฟุตบอลนะแค่นั้นแหละ
นี่เนี่ยตดออกไปเลยกู
ออกท่าทางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเป็นอะไรนะอ่า เวลาโดนคนอื่นเสียบโดนปะทะนิดนึงหรือว่าโดนจิ้มข้อเท้าหรือว่าโดนเตะ
เอาตัวลงละครลงไปเลย อยู่ในห้องนี่แหละ ตัวลงละครลงไป ใบแดงเลยเออ
ข้อเท้านะแล้วโวยวายไม่ได้นะเล่นฟุตบอล ทำไมนะเอาตอนที่บักศักดิ์ด่าบอยเลย บอยภาคภูมิแก้วมณีนะ เตะไม่ได้อ่า ว่าเจ็บอ่ะอ่าแล้วก็ไปตีเทนนิสนะที่ผมบอก อ่าละ ไม่ได้ครับ โดนเสียบยังไงห้ามเลย เอากติกาไอ้ตัวนั้นขยับมาเป็นฟุตบอล รักบี้นะอ่าแค่นั้นแหละ เวลากระแทกเขาเอาไหล่กระแทกอ่า อ่า
เอาตอนที่ อยากทำเป็นหุ่นนะ ไอ้ชอสิงมึงอธิบายหน่อยนะเว้ยชอสิงฉลุงหน่อยเฮ้ย อธิบายให้ประชาคมโลกฟังหน่อยนะเว้ย วันนี้กูกระแทกหลังไอ้อ้อมเลย ไอ้อ้อมที่จบจากอุดรพิษน่ะ กูเสียไปเท่าไหร่อะล่ะ แล้วก็ดูตอนที่เนมามันโดนกระแทกหลังน่ะเข้าใจหรือเปล่า อธิบายหน่อยนะเว้ยชูเกียรติหนูฉลุงนะตัวชอสิงชัยภูมิน่ะ อธิบายหน่อยนะเว้ย
ออกท่าทางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเป็นอะไรนะอ่า เวลาโดนคนอื่นเสียบโดนปะทะนิดนึงหรือว่าโดนจิ้มข้อเท้าหรือว่าโดนเตะข้อเท้านะ แล้วโวยวายไม่ได้นะเล่นฟุตบอล ทำไมนะเอาตอนที่บักศักดิ์ด่าบอยเลย บอยภาคภูมิแก้วมณีนะ เตะไม่ได้อ่า ว่าเจ็บอ่ะอ่า แล้วก็ไปตีเทนนิสนะที่ผมบอก อ่า ไม่ได้ครับ โดนเสียบยังไงห้ามเลย เอากติกาไอ้ตัวนั้นขยับมาเป็นฟุตบอล รักบี้นะอ่าแค่นั้นแหละ เวลากระแทกเขาเอาไหล่กระแทกอ่า อ่า เอาออกข่าวเลยนะ ออกข่าวมันเมียผมออกข่าวเลยนะ เฟซบุ๊กนะอ่าออกข่าวไปเลยนะ ว่าหัวหน้าฮูลิแกนนะเท่าไหร่นะ
ออกข่าวไปเลยว่าหัวหน้าฮูลิแกนเมืองไทยได้เท่าไหร่นะ แล้วตังค์ผมไม่เอาเยอะนะ เออตังค์ผมไม่ได้เอาเยอะนะหัวหน้าฮูลิแกนนะ แต่จะลงที่สกลนครก่อนนะ นะลงที่สกลนครก่อนนะ หัวหน้าฮูลิแกน ลงที่สกลนครก่อนนะ เขียนโน้ตไว้เลยนะอ่าลงที่สกลนครก่อนแล้วก็ไว้ให้เด็กๆที่มันชอบกีฬา ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง นะเพราะว่าการเมืองมีแต่ความชิบหาย
หมาสี่โคตรแม่สู กูเป็นอาจารย์สูแท้ๆสูคือปึกแท้ โอ้ยสุมคุ้ยเฮ้ย
นะ การเมืองมีแต่ความชิบหายนะแค่นั้นแหละ ผู้ไหนรองเท้าเบาน่ะบอกกันแล้ว บอกป๋าลุยฟิโก้ไปแล้ว ผมไม่ขึ้นอยู่กับแบรนด์นั่นน่ะ รองเท้าน่ะตัวไหนมันเบาอ่ะเวลาใส่แล้วน่ะอ่า